ก็ สวัสดีครับผมนายบุญนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนสร้าง แคมป์ของเรานะผมซึ่งอันเนี้ย อันนี้สร้างอันเดียวนะผมบอกตามตรงเลยว่าสร้างอันเดียวนะ เริ่มแรกมาแคมป์ใช่ไหมผมให้เรานั้นเตรียมไม้มา แล้วก็บล็อกไอ Nether นี้มาผมแล้วก็ไฟแช็กนะผม กรวดเป็นบล็อกที่เกลียดที่สุด <laughs> บล็อกที่เกลียดที่สุดแล้วก็ เอาอะไรก็ได้ที่อยากตกแต่งครับผมก็เอานี่ผม นี่ต้นโอ๊กมาผม แล้วก็นี่มาเพื่อปลูกต้นโอ๊กนะผมซึ่งเริ่มแรกมาให้เราทำงี้ผม เอาความยาวประมาณ3อันพอแล้วก็ทำงี้ผม ไม่ใช่ดิทำนี้นะเอ๊ะ ทำตุกปะวะ ไม่ผิดก็คือเราต้องกะระยะห่างประมาณเท่านี้พอผม ชึบงี้แล้วก็ทุบนี่ไปครับผมก็แล้วได้อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็วางนี่ไปผมวางนี่ แล้วก็เอาไอ้นี่มาผมเป็นเดอ slab นะครับผม slab เอา slab อะไรก็ได้ผมแต่ที่ผมเลือกเอา slab หินดีกว่า มันก็ทำให้ดูสวยมากยิ่งขึ้นครับผมซึ่งทุบ นี่แล้วก็จุดไฟ แค่นี้ผมแล้วก็ได้นี่มาแล้วเนาะแล้วอีกข้างนึงก็ทำไป ข้างไปต่อไปเรื่อยๆผมนะก็ข้างไปต่อไปเรื่อยๆคืออะไรวะ <laughs> ข้างไปต่อไปเรื่อยๆคืออะไร อย่างนี้ผมแล้วก็ทำนิดนึง อย่างนี้แล้วก็ได้นี่มาใช่ไหมผมเป็นแคมป์แล้วเนาะแล้วก็ทำทางออกก็ผมก็คือตรงนี้ก็ได้ผมตรงไหนก็ได้เนาะทำตรงไหนก็ได้ผม อย่างนี้ผมทำงี้ก็ได้นะผมก็ทำไงก็ได้ตามใจเลยนะผม เป็นทางออกโง่ๆผม <laughs> ทางออกโง่ๆอะไรเนี่ยโอเคผมแล้วก็ได้แคมป์ของเรามาเลยเนาะซึ่งต่อไปก็ปลูก <laughs> ก็เหมือนทำว่าที่เนี่ยเป็นป่าผมเหมือนว่าที่เนี่ยทำที่เนี่ยว่าเป็นป่าอย่างงี้ใช่ไหม ต้นใหญ่โอ้ต้นใหญ่ ก็ดีนะผม แค่นี้ผมแล้วก็ได้แคมป์ของเรามาแล้วนะผมหรือใครอยากทำเอาชีวิตรอดก็ ไปอยู่ที่ป่าแล้วก็ทำอย่างนี้ผมก็เราก็ได้เป็นป่าไม้ครับผมก็ ทางออกก็อย่างนี้นะแล้วขาดที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ห้องนอนผมซึ่ง ก็คือเป็นแคมป์ผมนั้นต้องมีนี่ด้วยผมไม่ใช่ดิเป็นเต็นท์ดิไม่ใช่ห้องนอนดิ ก็ทำงี้ผม1 2งี้แล้วก็สูงขึ้นมาแล้วก็ ไม่ใช่ดิ ทำงี้อย่าง ทำนี้โอเคแล้วก็ทำนี้อย่างนี้ผมเป็นเต็นท์งูๆผมอีกงูๆแหละมาแล้วก็แล้วทำนี้นะผมออกจะสวยดีเนาะ ทำนี้ผม แล้วก็ ต่อไปแล้วก็ทำอย่างนี้นะทำนี้ อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ผมเต็นท์ก็อันเล็กๆเท่าไหนก็ได้ผมไซส์ไหนก็ได้เนาะซึ่งแล้วก็วางเตียงไว้เลยผมเป็นเตียง แบบวางนี้ผมแบบนี้เนาะวางอย่างนี้มาอย่างนี้ผมมาก็วางอย่างนี้เนาะให้เหมือนกับเป็น อะไรนี่แหละช่างมันเถอะก็เป็นแบบเป็นอย่างเงี้ยเนาะก็แล้วก็อย่าลืมนะผมเอาประตูมาด้วยนะผมประตูเนาะประตู แล้วก็นี่ผมเป็นบันได ไม้แล้วกันนะผมเพราะบันไดไม้เป็นอะไรที่สวยหรือสแลบก็ได้นะผมแต่ส่วนตัวผมใช้สแลบดีกว่าผม ไม่เอาดีกว่าเอานี่ดีกว่าเอานี่ดีกว่าเอาส่วนตัวใช้นี่ดีกว่านะ ทำเอาแล้วกัน งั้นแหละทำงี้ผมแล้วก็ได้เป็นเต็นท์ทำงี้ได้ไหม เรื่องมากมาก็ได้เป็นเต็นท์โง่หนึ่งแล้วผมแล้วก็ นอนผมแล้วก็เดี๋ยวรอตอนลุกออกจากเตียงอย่างนี้ผมก็ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามมาจนถึงวันนี้แล้วผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะผมเนี่ยก็สร้างเต็นท์มาเนาะสร้างเต็นท์มาก็เป็นเต็นท์ก็วางอยู่ตรงนี้นะวางอยู่ตรงนี้ผมก็สวยดีนะผมอันนี้ต้นใหญ่แปลว่าน่าจะไม่ใช่ต้นใหญ่อะ น่าจะไม่ใช่ต้นใหญ่ด้วยยมน่าจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็ได้เต็นท์มาแล้วนะผมก็ขอบคุณมากๆเลยผมแค่นี้นะครับผม